ไก่ตอน
นี่
สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องวาวาลำเพื่อน Official นะครับ มาเด้อพี่น้องกินข้าวเป็นหลังจากไปเที่ยวมาแล้วนะครับ
จ้าพี่จ้า
เมาแดดค่ะ
งามเจโตนะครับ
กินเป็นบ่ยัง
กับพ่อนะครับ แม่รัก
สวัสดีค่
นี่น้องใหม่
ครับอันนี้แม่ดานะครับ
ะ
เขาต้องกินกับไอ้นี่เนาะพ่อ
อันนี้คุณครูไก่นะครับ
มายาย
ข้าว
ขนมจีนเขาต้องเอาไปลวกนะแม่
มาเด้อพี่น้อง
เนี่ยลวกมันจะออก
อร่อยนะ จ้า
หวานหวานๆหน่อย
จ้า
อืม
มาเด้อพี่น้องไปกินข้าวกินน้ำนะครับ
กินดิบมันออก
บักหลากับสาวลำดวนกะ
ออกขมๆปลาแรมปลาแรม
นอนอยู่นะครับ นอกนะครับแลนเที่ยวเมียมาเด้อพี่น้องกินข้าว
คือกันพูดแล้วเนาะต้มหน่อไม้กับตำบักหุ่ง
ฮ้อนๆมาดิต้มน้ำมันเห็นฮ้อนๆไง
ฮ้อนกับเผ็ดบัดนี้มันก็บ่ถือกันเด้บัดนี้
อยากเป็นห่วงพี่น้อง
ที่ว่าเพิ่นว่าทึงทึงเสียบทึงเผ็ดเพิ่นว่าทึงฮ้อน
ทั้งทั้งกินทั้งไห้บ่มาเด้อพี่น้อง
แม่นบ่เห็นตอนกลาง
ต้องรวมกลุ่มกันกินหลาย
แต่นี่แซ่บอีหลี
อืม
มักจากแด้ผู้เรือโฉม
แซ่บเด้อจ้าแซ่บแซ่บ
ต้องหลบนัวอยู่นำ
อู้ฮะ
ต้องรีวิวเก่ง
เออลูกเขยโอ้รีวิวเก่ง
ใช่
กินไปลูกเขยมัน
ต้องก่อนเลยนะปลาทู
โอเค
เออเอาไปว่างค่ะ
ขอบคุณเยอะแยะ
ของคำใหญ่ๆพี่
กินแต่หัวนั่นตูมันจงไว้ให้ลูก
อืม
แม่แม่ก็สิได้กินทั้งสั่นตัวอื้อน้ำใหม่แซ่บ
เดี๋ยวสิ
น้ำใหม่ปลูกเองบ่แม่
โอ้ผุ่มผุ่มผุ่มเพิ่นบ่
อยู่ร้านขายปลาร้าไงเขาแขวนเต็มเลยอ่ะ
อันนี้
อ๋อ
หืม
นะคะ
แคบหมูถุงเลยจ้ะบาทยี่ห้า
ห้าห้า
ห้าสิบ
ครับเนื้อกระสมราคาอยู่เสียบอยู่
ของดีสมราคาอยู่
เสียบสมราคาอยู่
มันใส่ไปเต็มตู้อยู่
ต้องใช้ต้องทำเองนะ
แต่คิดว่าบ่บ่บ่อันนั้นแหมคิดว่ามันสิบ่แซ่บบ่สิก็เลยเอามาถุงเดียว
ก็เลยว่าเลยประกาศซื้อหลาย
เออบ่กล้าซื้อหลาย ชนะเลิศอยู่
นี่
ลองก่อนแต่ว่าเสียบ
เวลาพ่อไปส่งของโรงแรมเขาให้แค่กากหมูมามามาเกี่ยวจังสี่ล่ะ
มันทอดกินอะไรอีกกันบ่แม่
แม่นเจียวเอาน้ำมันมันบ่ทนแต่กินกินไรก็อ้วน
อืม
ได้มาเทื่อ
แต่มันอันนั้นดีเนาะ มัน
ยี่สิบสามสิบโลขี้เกียจทำไม่ได้
คือยังมันสิแข็งแต่มันบ่แข็งแหม
อืม
ขี้เกียจทำ
นุ่มดี
พวกปลาแซลมอนน่ะ
อืม
หัวปลาแซลมอนพวกไอ้ที่
ครับ
อันนี้มันขุนมาเต็มรักแม่
นี่ ข้ามตาสวดตัวนั้นเพิ่นเอิ้น
ต้มย
อย่าทาย
เขาว่าอยู่ข้างใน
อยากอาย อยากทาย อยากทายอยากอายอา
อยากอายอ่ะ
นี่แสดงว่าเฮือนนี่บ่มีสอน
ำเอ้ยมันมีแต่ซ่อม
อืมแกบอกว่าใครใครล้างช้อนใช้หมด
นะพี่น้องยั่วยั่วๆ
เจ้
คนล่าง
ตำหุ้งน้ำกัน
ซ่อนหายไปใส่เหมือนเนาะ
คนล่างแล้ว
อันนั้นแหละแต่ว่าผู้ใดล้างของ
เพราะตำบักหุ่งถาดบักไงนะคะ
กะเฮ้านี่ละล่าง
ตำหุ้งถอดเป็นไง
จะจะพากันกินมาก่อน
คลิปนี้เป็นคลิปยั่วพี่น้องช่วยเขาช่วยหน้าน้ำกันนะครับ
นั่นล่ะ
นี่หาสอนไปเห็นนี่สิถามพญที่พอแล้วเมียนสอนสอนมันหลายอยู่อืมผมว่าอีกแต่สองอันจะให้หายเลย
แซ่บครับ
เขาสิว่าไอ้
พ่นเครื่องไว้ใต้มัน
ฉันมา
เอา
เอาไป
แคบหมูอะ
เดี๋ยวแต่ละพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะฝากพี่น้องไว้สักนิดสักวันนะครับกินของกินน้ำตัวสักวันเดี๋ยวกันพอกันคลิปหน้าครับพอกันคลิปหน้าได้อพี่น้องเด้อ
ล่างอยู่
พัดลมเนี่ย
สวัสดีคร
เอาคุณพัดลัม
บ
ไม่เอามือปักไม่ถึง
ตัดเงาหลายอยู่เลย
ครบแปดแล้วสิ
อืม
สี่นาที
เอาเพื่อไว้หน่อยนะ
อันนี้
เดี๋ยวประทันหมูเดี๋ยวกินประทันหมู
เอาตัวนั้นเปิดไว้อย่างนั้นคือมัน
อันนั้นจิ้มอีหยัง
คือมันหมุนเองบ่ย้ายตัวนั้น
เอาไว้ลูกใต้บ่ เอาไว้ให้ลูกชาย
ย้าย
เอาไว้ให้มันอ่ะ
ลมพัดมันหมุนเหรอมัน
ไม่เปิดนั่นแหละ
อ๋อ เห็นเปิดไว้แต่ก็พอเฒ่าอยู่เนาะ
ทีแรกแกนั่งอยู่นี่
อยู่ทางเป็นได้พัดลม
บ่มีสอนคือบ่เอาสองสองเต็มอยู่แต่ว่าสองเห็นอยู่แต่ว่าสอน
เพราะตำบักหุ่งถาดเป็นไง
โอ้กินช้อนด้วย
ตัว ซ่อมมือบ่ได้
ว่าอยากจะบ่เบิดเห็นบ่
แซ่บบ่ แซ่บบ่เนาะ
สอนอยู่หนาเมื่อนเนาะ
อืมอืม
หน้าตู้เขานั่นดิ
หลายคนมันก็เสียบนะยุ่มยำยุ่มยำ
ก้อนนั่นกินบ่ได้หรอก
ผู้หนึงขึ้นผู้หนึงลง
ซ่อมฝรั่งเด้เยอะแยะ
สองตารางเต็มตู้
เออ
ก็จะบ่กินแบบเถา
เว้ยแม่ตำบักหุ่ง
กินอะไรกับเมื่อยเหรอเมื่อยกินเออวัดหลายเนาะอยู่วัดหลายเลย
พี่แบ๊กเขาแต้มหรือเปล่าแม่
บัวบัวบัวแตก
เออ
คือเราสมบูรณ์คือว่า
เนี่ยใส่ละ
ลูกชายนอน
เอาปักหน่อย
คนไปซื้อกับปูนพัฒนาอยู่
คนน้อยนอน
เอาปากมันคือปกติปากไม่เสียดิ
ใส่
ปากกะหลายหลาย แต่มันมีแต่แบบปากสามตา
ผู้ที่ทานยางได้ยาย
เอาแม่พอตาแล้วไปเสร็จแล้วพ่อกินข้าวเที่ยงเขาวบ่ายบ่
เราไปนอนตากแอร์แล้ว
แล้วไปใส่เหรอ
เราอยู่เงินหลังไง
มาเด้อพี่น้องตำบักหุ่งแบบแซ่บนะครับ
เราก็ไปบนอากาศโล่งๆแล้วว่าจะพากันหนีกลับเหรอแล้ว
ที่แก้กันนอนอยู่นี่แกบอกว่านึกว่าพัก
พูดอยู่บ้านหลาน
เมื่อคืนเมื่อคืนนี้เราไปนอนใส่
นึกว่าพัก
นอนเฮือนยายตลอดบ่ได้นอนนี่
เอา
เราไม่ได้นอนหนี
ได้เฮ็ดไว้ซื่อๆบ่มีไผนอน
ลูกวาอยู่อันวาอยู่กันเราเฮียงเด้อพ่อตาแล้วสิอยากไร
บ่นอน
เฮ้ยค่อยไปค่อยๆเปิดไป
เราพอนอนเลย
เห็นตะบอลเป่าเอา
เราบ่ได้นอน
แต่มาว่าหันแล้วก็ยังว่า
พ่อตาแล้วไปนอนใส่
เห็นบ่ลูกชายมาว่าแม่อันตะพวกเอมาสิเอสินอนใส่ห้องกัน
แต่ว่าหันแล้วก็ยังว่าอันนั้น
ห้อง ห้องลูกแต่เพิ่นก็ไปนอน
อิหยังล่ะ มันพากันติดอยู่แบบผู้เดียว มันพากันจักมันหนีไปใส่เบิดเรากูอยู่ผู้เดียวกูอยู่แล้วว่า
เฮ็ดเพื่อนเฮ็ดเพื่อนเฮ็ดเฮือนบ่มีคนอยู่ฮะ
นี่เราอยู่แล้วเขาบ่
อารมณ์
กากหมู
รถสิบ่
เฮ้ยตาก
มัน
นอน
ผ้าด้วย
บ่เป็นหมูกากหมูเปหมู
หึ
ผ้า
จังน่ะ
จากอยู่กินแล้วเขาแล้วปะ
บ่เป็นหยังดอกมือเดี๋ยวกลับมาคือเก่า
หรือก็ห้างปั่นห้างอ่ะ
บ่แห้งเอาไปนี่
กลับมาอีกบ่มื้ออื่น
ตาหวยไปหนีดิ
มา
มากเลยครับ
บ่
ปั่นแห้งแล้วไม่ใช่เหรอ
เพราะมือเดี๋ยวอยู่หอย
เอานะครับ
ปั่นนี่ก็แป๊บเดียว
ทับท่าน
หวยละพัน
เดี๋ยวกลับมา
เฮ้ยก็จะกลับมานอนนี่แล้ววันที่สิบสามมื้อลูกบ่มีงานก็สิเขากลับบ้านพัก
ย่างเอาดิ
แม่นบอกไหม
ย่างแล้วก็หอ
เจ้าคือว่า140โลจนบักอึบักโตนเนาะคู่ไก่
ก็ร้อยสี่สิบนั่นล่ะจากนี่ไปพูด
เอาติ
อ้าวไก่เติบไปนี่
เอาไกลได้นี่ อยู่หัวตะขั้นจากอยู่ศรีสะเกษพุ่นละเนาะนี่หมองแนวมอนมากพุ่นใด
เกิด
จากนี้ไปศรีสะเกษเนี่ยกัน
หกสิบกว่าโล
หกสิบจะไหน
อืม
บ่ถึงว่าเก้าสิบ
กูเอาไก่มากิน
พูดแล้ว
จากกันทรลักษ์ไปศรีสะเกษน่ะเจ็ดสิบสองกิโล
เมียน
เว้าไกลไปหนาแต่ว่าได้กลับมาเถอะ
ไกลได้นี่ ไกล
ถ้าถ้าถ้าเริ่มจากนี้มันก็เ
คิดแล้วเด้
ถามแม่ตัว
กือบร้อย
ร้อยร้อย
เริ่มคิดแล้ว
อืม
บ่ได้แกะกากแกะปลาทูอยู่ครับเพราะมือ <laughs> มือบ่ว่าง
คือบอกว่า
จากนี้ไปกันทรลักษ์กับจักกิโล
จากนี้ไปจากจากนี้ไปกันตลาดก็สามโลแล้วเนาะ
สอนบ่มีสอนบ่
ส่วนบ่มีแม่
สามโลถึงสาม
ใส่แมคโครไผแมคโครมัน
โอ้ยจ้าใครเป็นคนล้างจานเนาะเป็นไงเนาะ
แค่หมูแซ่บเนาะพ่อ
เสียบ
หาส่วนบ่เห็น
ไปซื้ออีกอยู่นี่
ส่วน
นี่แหละมากินกล้วยนี่บ่แม่นไม่กินแต่ตำบักหุ่ง
อื้อ เห็นเขาอยู่กล้วยก็อยู่เอิ้นเขากินกล้วยบ่อืม
เขาหนูกล้วยก็เอิ้นเขามากินกล้วย
บ่ต้องสดน้ำเลยบาดมันเซ็ต
อันเดียวเขาใส่เบ็ดอยู่นั่นดิ
เออ
อิ่มแล้วล่ะ นี่เด้เมียงเมียงปลาผู้ไกลไปตกมานะคะเนี่ย
อืม
ผู้ไกลไปตกมาค่ะ
อ๋อ
เมียงปลาผู้ไกลแมน
ขายเมื่อเช้าบอกว่าไปขายเมื่อเช้าเนี่ย
ขายมือเช้าตลาดจะว่ามือขายขายน้ำกับบ่ทันค่ะ
ขายดีหลาย
พอไม่คู่กันเนาะไม่ค่าเธอติตีกันญาติกัน
นี่เขาสั่งอีกเนี่ยเขาสั่งอีกอยู่เนี่ย
ญาติป่า
ไปสั่งอีกอยู่
เขาสั่งอีก
สั่ง
บ่เขาสั่งใจว่าสิซื้ออีกบ่เนี่ย <laughs> เขาสั่งใจอยู่
นั่นน่ะเบ็ดไผผู้เสียค่าหันหาเหยื่อหาเหยื่อไปใส่เดี๋ยวนั้นน่ะออกจากบ้านในโลกนั่น
มีบ่อ ที่บ่อก็มีอ่ะ
อืม
เพื่อทำว่าเงืออย่างเงือเงือญี่ปุ่มเลยว่าจังซี่
เนี่ยโกง
ที่แต่เงือขี้ไก่เดียน
เนี่ยโกง
วันนี้บ่ค่อยมีคนอันนั้นหรอกเด้เหงื่อขี้เกียจบ่ค่อยมีคนขุดแถวบ้านมันก็บ่มี
ปากปากสามอันบ่ติดเพราะอันหรือมันเป็นในพัดลม
อืม
เปิดไมค์ที่ล่ะ
มาบอก
ไม่ตา
ครับ
ล่างบ่ล่ะ
นั่น
แต่ว่าคงกินหลายคนก็แซ่บเนาะ
สองสองเท่าไหร่
ซ่อนซ่อนซ่อน
ผู้หนึ่งขึ้นผู้หนึ่งลงเนาะ
มันหักเกือบได้โอ้ย เอามาใส่มันก็ดี
อืม
อันนี้ซ่อนไอศกรีม
เด้บ่แม่นว่ามันดีเด้
เฮ้ยผักชีไปเรื่อยผักชีฝรั่ง
หอมเปรย์
จ้ะ
โอ้ยปากอันไหนก็บ่ดีกว่า
คนลาว
เพราะยายเตี้ยจะไปเอาปากมาให้ยายแสงเดี๋ยวผมโยนเสียงข่อยเมื่อยข่อยสิการย่างข่อย
คนลาวใส่หัวตำบักหุ่งพออีตู
ก็ใส่ตำป่า
มันบอมันบ่ได้เป็นในปากหรอกมันเป็นในไอ้พัดลม
มาเด้อพี่น้อง สำหรับที่นี่ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
บ่แม่นพัดลมยังมันสิ
ขออนุญาตกินข้าวก่อนแล้วกันนะครับ
นางเงียบซื่อๆเนี่ยนะ
สำหรับที่นี่สวัสดีครับ
กินประทัดมัว
มาเด้อ
ปากหมูมัน